สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HoroNewGen และขอสวัสดี ชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งเตือนทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อรับฟังดวงของท่านทุกเดือน จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมานะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนจากเครื่องสำอาง Passion Cat จากประเทศเกาหลีนะคะ เป็นลิปติ้น ที่มีทั้งหมด 14 สีด้วยกัน หากท่านใดเป็นแฟนพันธุ์แท้เครื่องสำอางเกาหลีนะคะ ก็ฝากไปติดตามกันได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เดือนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ทางช่อง HoroNewGen เราจะมีการดูดวงจากหลักโหราศาสตร์ไทย ด้วยการดูการเคลื่อนตัวของดวงดาวบนท้องฟ้า ประกอบกับการเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินนะคะ สำหรับการดูด้วยลัคนาราศี หลายท่านอาจจะสงสัยว่าลัคนาราศีคือการแบ่งจาก ปฏิทินสากลหรือเปล่า จริงๆแล้วเราใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ท่านจะต้องทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน และสามารถเช็คได้จากเว็บไซต์ฟรีทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลองไปใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของท่านดู แล้วลองเช็คดูว่าจริงๆแล้วท่านมีลัคนาราศีอะไรกันแน่ แต่ถ้าหากว่าไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดจริงๆ ก็อาจจะใช้การแบ่ง เวลาเกิดตามปฏิทินสากลก็ได้นะคะ แต่อาจจะถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว ลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ ค่ะสำหรับการอ่านดวงนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงโดยภาพรวม ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ แต่หากท่านใดต้องการดูดวงส่วนตัว รบกวนติดต่อมาส่วนตัวนะคะ ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษสำหรับเดือนนี้ ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ จะมี ดาวใหญ่คือดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายคุณธรรม คุณงามความดีทั้งหมดเลยนะคะกำลังเดินทางย้ายเข้าสู่ภพลาภะหรือภพลาภนั่นเอง นั่นแปลว่า ต้องขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะ กับชาวราศีเมษท่านกำลังจะได้ลาภจากผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นการทำงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นโชคลาภอื่นใดก็ได้ที่มาจากทางผู้ใหญ่นะคะ ตลอดเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีดาวพระอาทิตย์เนี่ยเดินทางเข้าสู่ภพมรณะนะคะ นั่นแปลว่าโอกาสในการสำเร็จทางด้านการงานเนี่ยท่านอาจจะต้องทำตัวเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแสดงตัวตนหรือออกหน้ามากนัก อยู่เบื้องหลังก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ส่วน สุขภาพเนี่ยอาจจะให้ดูไปที่เรื่องเลือดลมความดันควบคุมการทานอาหารที่จะมีผลกระทบทางด้านความดันนะคะ แล้วก็มีอีกดาวหนึ่งก็คือดาวพระพุธเนี่ยก็ จะเข้ามาประทับคู่กันกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ก็ให้สังเกตคำพูดของตัวเองให้ระวังคำพูดด้วยนะคะ อาจจะทำให้คนอื่นเสียใจได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ฟันให้ดูสุขภาพฟันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับความรักนะคะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวความรักดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเนี่ยประทับอยู่ตำแหน่งคู่ครอง ก็ให้ระมัดระวังความอารมณ์ร้อนใจร้อนกับคู่ครองคนรักนิดนึง ถ้าผ่านช่วงกลางเดือนไปแล้วก็จะดีขึ้นเองนะคะ สำหรับ ทั้งคนที่โสดแล้วก็ทั้งคนที่ไม่โสดแล้วก็ตาม ช่วงต้นเดือนอาจจะเป็นช่วงที่ดาวคู่ครองอาจจะยังไม่ค่อยดี แต่หลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ยจะดีขึ้นเองนะคะ ค่ะทั้งหมดที่ผ่านไปเป็นการอ่านดวงด้วยโหราศาสตร์ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินอีกครั้งเพื่อเป็นการ confirm ดวงนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ค่ะ เดือนนี้ต้องขยันนะคะ เปิดมาเจอไพ่ที่ขยันเลย ขยันทำงาน เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่กำลังให้คุณเลย ว้าว มีเสน่ห์มาก ยิ่งทำงาน ยิ่งสำเร็จ ยิ่งทำงานยิ่งสำเร็จ ความสำเร็จ มาถึงแล้วนะคะ พ่อมดเมอร์ลินบอกว่า ท่านกำลังมีเสน่ห์มากกับการทำงาน ขอให้ทำงานด้วยความตั้งใจขยันขันแข็ง เพราะ ดาวผู้ใหญ่กำลังจะให้ปูนบำเหน็จบำนาญกับท่านเลยนะคะ ส่วนด้านความรัก ก็ เป็นเดือนที่กำลังจะได้พบกับ คนรักที่ เราถูกใจ เพราะเขาจะมีเสน่ห์มากๆ นี่สำหรับคนโสดนะคะ กำลังจะพบเจอกับคนที่มีเสน่ห์และคนที่ฉลาดด้วย สำหรับคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้ว ก็ ไม่ได้มีเรื่องที่ต้องน่ากังวลอะไร ก็มีความรักที่ดีกันกับคนรักอะนะคะ มีกิจกรรมที่ดีต่อกัน ส่วนด้านการเงิน การเงินก็มีโชคลาภด้วยนะคะ มีโชคลาภตาม จากในไพ่บอกว่ามีเสน่ห์โชคลาภเข้าหา และในขณะเดียวกันงานประจำก็ทำเงิน แต่อาจจะต้องออก action เยอะนิดนึงกับงานประจำ แต่ในขณะเดียวกันก็มีลาภมาหนุนนำด้วยเช่นกัน นี่คือการ confirm ดวงด้วยไพ่พ่อมดเมอร์ลิน ได้บอกมาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีเมษนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ สู้ๆต่อไป และพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ